สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้สิพาไปเบิ่ง Phaka เฮ็ดลาบงัวอยู่ตลาดสะพานขาว ตามมาเบิ่งค่ะ เห็น Phaka บ่
แล้วแต่สิเฮ็ดเด้อ
แล้วแต่ว่าติ <laughs> ขอบคุณหลายๆ แต่เจ้าสิเฮ็ดแล้วว่าติ ร้านชายว่าร้านนี้แซ่บ
แม่นบ่
แม่นมายามใดก็แซ่บว่าซั่น
ไลฟ์สด
บ่จ้ะถ่ายวิดีโอ
ข้าวเหนียวบ่
บ่จ้ะ
เอายังครับ
เอาก้อยครับ ก้อยถุงหนึ่งจุชุดหนึ่งครับ
ธรรมดาเนาะ
ครับผม
โอเค
ท้ายคลิปก็ขอบคุณพ่อค้าหลายๆเนาะค่ะที่เฮ็ดลาบแซ่บๆให้กิน แล้วก็อนุญาตให้ถ่ายคลิปนำขอบคุณหลายๆค่ะ